คลิปนี้พวกเราจะมากินพื้นแสนอร่อย
กินอย่างเดียวคงไม่พอต้องเอามาปาใส่คนอื่นด้วย
คลิปนี้จะสนุกแค่ไหนไปรับชมกันเลย
พวกแล้วเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้พวกเราจะมากินทุกอย่างบนโลกใบนี้กันนะ
เย้
เบื่ออาหารเดิมๆแล้วทุกคนคะมาลองเปลี่ยนบรรยากาศมากินอาหารแบบใหม่บ้างนะคะผมแม่นี่
โอ้โห
ว้าย
อาหารใหม่ๆของนายนี่คือพื้นนะเนี่ย
มันก็น่าอร่อยดีนี่ฉลาม
เอออร่อยดีนะเว้ยลองกินดูสิ
เออเนี่ยจกเลยจก
งำงำโอ้ยโอ้ยรู้สึกเหมือนกินผักเพื่อสุขภาพเลยอ่ะ
โอ
เอ้
ยาที่นี่อร่อยจังเลย
อ นี่ทุกคนกินไปเลย
งำงำงำเออเริ่มคอแห้งแล้วขอกินน้ำแป๊บหนึ่ง
เออสดน้ำในฉลามโอ้โห
อ่ะสดได้ไหมอ่ะ
งั้นซดไม่ได้อ่ะ
อย่างเงี้ยแหละทุกคนครับคือเราก็กินเงี้ยไปเรื่อยๆนะเว้ยพวกนายให้มันตัวใหญ่ขึ้นนะกินไม่แค่นี้แหละ
โอ้
งานถนัดฉลามเลยเรื่องกินเนี่ย
ใช่ฉันจะกินให้หมดโลกไปเลย
เออ
เออ
อ๋อยน่ากลัวสเกลี่มากอยากรู้ว่าเราสามารถกินต้นไม้ได้ไหมอ่ะ
เออนายลองแท้ดูดิจะเกิบ
ลองขึ้นไปดูด้านบนสิทุกคนครับนี่ต้องโดดขึ้นบนต้นไม้หรือเปล่า
ว้ายอ่ะ
ฉันรวมร่างเลยอ่ะเจ้าก็
โอ้ my god แสดงว่าอาจจะกินต้นไม้ได้ก็ได้นะเว้ยเดี๋ยวลองหยิบดูสิ
<laughs> แท้เลยพวกนาย
แอบ
โอ้กินได้แค่ลำต้น
ฉันได้กิ่งไม้มาแล้ว
เหมือนฉันจะหยิบไม่ได้เลยว่ะ
ต่อไปให้เรียกฉันว่าปวกนะ
ว้าย
ปวกหลามปวกหลามนะครับนี่และพวกไหนนะเว้ยเราสามารถอัปเกรดตัวได้ด้วยนะในการกดที่ร้านค้าตรงนี้มันจะมีให้เราอัปเกรดตัวโดยใช้ค่าบล็อกสีทองตรงนี้นะเว้ย
โอ
โอ้โห
้
จะมีขนาดสูงสุดความเร็วในการเดินแล้วก็ตัวคูณขนาดนะครับผมตรงนี้เลยแล้วก็มีให้เราเติมด้วยอะเติมเลยละกัน
<laughs>
อันที่ฉันจะเติมคือเป็นขนาดสูงสุดนะคะผมว่าคือน่าจะกินได้ไม่จำกัดเลยมั้งอะลองดูสิ เออโอ้นี่ไง อ้าวเดี๋ยวไม่ใช่
มันแค่แม็กเฉยๆหรือเปล่า
เออเหมือนมันเติมโปรลอนแม็กให้เลยอ้าวแล้วเราต้องเติมใหม่โอ้โห
โอ้โหเสียไปเลย
ให้กด อี โยนได้ด้วยนะพวกนายเนี่ย
โอ้
ว้าว
ไหนจะขอลองยกใส่นายหน่อยสิเป็นไงบ้างนี่เนี่ยโอ้โห้
โอ
ย
โอ้ฉลามเจ็บด้วย
ไม่เจ็บไม่คันเลยอ่ะ นี่แน่
ไหนลองปาให้ดูฉันซิฉลามอ้วน
เออเจ้าตัวเล็กปลาไม่โดนน่ะเออ
<laughs>
โอ้ my god ตอนนี้มีการเปลี่ยนด่านใหม่นะทุกคน
ว้าว
โอ้โห
นี่จับสาวกินได้ไหมเอ๊ะทำไมกินไม่ได้วะตัวไม่ใหญ่พอหรือไง นี่แต่ว่าพื้นนี่คือกินได้อยู่นะ ง่ำง่ำ
เออ
พื้นดินก็เหมือนช็อกโกแลตเลย
เออ
ง่ำ
โอ้โห
จริง
ง่ำ
ให้พวกนายกินของที่มีสุขภาพบ้างนะเว้ย
อะไรอะสุขภาพอะ
อะไร
กินของดีๆไง
อ้าว
นี่นะปลาใส่เลย
ว้ายแล้วมันปาใส่ฉันทำไมเล่าโอ้โห
เอเล่นในตัวใหญ่มากเลยอิจฉาปลาใส่
อย่าอิจฉาฉันเลยโอ้โหพวกนายอย่าแกล้งฉัน
อืมปลาใส่หัวกลมๆของนาย
เฮ้ยจะเกือบ
โอ้โหนายตัวใหญ่นายจะกลัวทำไมเนี่ย
เออมันเป็นเป้าง่ายนะ
และเดี๋ยวผมจะลองมาอัปเกรดตรงนี้ด้วยทุกคนนี่ขนาดสูงสุดเราก็จะกินได้สูงสุดสามร้อย
ว้
อ๋อ
โอ้โห
าว
ของ Robux มีอะไรบ้างมีแม่เหล็กตรงนี้รวบรวมเงินโดยอัตโนมัติแล้วก็มีชิ้นส่วนระเบิดด้วยนะโอ้ถ้าเกิดว่าเราปาของไปมันจะระเบิดหรอ
ว้าว
ของขี้โกงเลยนี่
เออทำ damage ได้สูงสุดด้วย
และนี่คือน่าสนใจมากนะแต่โคตรแพงเลยหกร้อยห้าสิบ Robux คือเราสามารถกินผู้เล่นคนอื่นได้เว้ย
เ
น่าสนใจมากเลยซื้อเลยแล้วกันนะ
เออฉันไม่อยู่จะไกลจะกบแล้วจะไปก่อนล่ะ
โอ้โหย
หนีแล้วเว้ย
แต่ว่านะมันมีอย่างหนึ่งคือเราควรจะต้องตัวใหญ่กว่าคนที่เราจะกินด้วยนะเราถึงจะสามารถกินได้
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
โอ้โห
ฉลามได้ลองตัวเล็กฉันหน่อยสิฉันลองทดลองกินนายหน่อย
หมดพลัง
อ่ะลองกินดูซิทุกคนหยิบฉลามมา
เฮ้ยฉลามตัวสวบ
นี่เลยนะลองดู
ฉลามตัวจับ
ช่วยฉันด้วยเอเลี่ยน
จะเปียกหลามนะโดนกินซ่า
เออนี่ไปจับฉลามมาในทะเลมาแล้วคนกินเลยนี่ไง
เรียบร้อย
และเหมือนว่าเราจะขโมยความใหญ่ของตัวที่เรากินด้วยนะเว้ยโอ้โหย
ว้ายอย่าอย่าจับฉันโอ้โห
กินไปเลย โอเคประมาณนี้แหละโอ้โหอย่างนี้ต้องไปเล่นเซิร์ฟ public แล้วเว้ย
เออไปกินคนอื่นดีกว่าจะเกิบ
โอ้โห
เออใช
ระวังเจอ่ยักษ์ทางนั้นนะเจ้ากบ
เออน่ากลัวเหมือนกันนะถ้าเจอคนตัวใหญ่กว่า
โอเคงั้นไป public เลยแล้วกันนะทุกคนจะได้สนุกกว่านี้ไม่เหงานะทุกคน
ไปกันเลย
ผมเข้ามาในเซิร์ฟ public แล้วทุกคนครับแล้วผมก็ตกมาในรูตรงนี้เห็นสองคนนี้กำลังสู้กันโอ้เขาจะโอ้โหโหเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเขาจับกินกันอยู่อ่ะจะเกิบอ่ะ
เหมือนข้าปลาของใส่กันไว้ตอนนี้โคตรทารุณแน่
โอ้โห ถ้างั้นนายก็จับเขากินเลย
เออ
มันไม่สามารถกินได้ดิเพราะว่าตอนนี้ฉันตัวเล็กกับพวกเขาเว้ยผมน่าจะตัวใหญ่ช้ากว่าเขาแน่เลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเติมนี่อีกรอบแล้วกันนะไอ้สูงสุดตรงนี้มันถูกดีนะ
โอ้โห มันเท่าไหร่อ่ะเจ้ากบ
ร้อยสี่สิบโลสบายไงถูกดีแต่ถ้าเติมหลายครั้งก็ไม่ถูกเออ
เติมหลายครั้งได้แพงสุดๆไปเลย
อ้าวเดี๋ยวซื้อไม่ได้ว่ะคุณซื้อขนาดสูงสุดไม่สำเร็จเนื่องจากมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้น
เอา
อ้าวทำไมซื้อไม่ได้เดี๋ยวมันโหดเกินหรอ
เออหรือว่าซื้อได้แค่ครั้งเดียว
ไม่รู้อ่ะอ๋อนี่ไงซื้อได้แล้วเว้ยโอเค เจ
ไอ้ตะกบตัวใหญ่อีกแล้ว
เสร็จฉันแน่จะเบคอนนี่แล้วก็กินเลยอ๋อเดี๋ยวต้องนี่ค่ะอ้าว
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เหมือนพอฉันซื้อเติมตันเมื่อกี้ใช่ไหมฉันก็ไม่สามารถกินเขาได้เพราะว่ามันตันไง เฮ้ย แต่ตอนนี้คือฉันอยากให้มันเปลี่ยนด่านมากเพราะว่าฉันไม่รู้จะขึ้นยังไงเลยในตอนนี้
นายอยากให้เปลี่ยนด่านฉันอยากเข้าไปเล่นแล้วเนี่ยติดคิวอ่ะ
<laughs> ฉลามยังเข้าไม่ได้เลย
โอ้เซิร์ฟเต็มเหรอ
ใช่
โอเครอไปก่อนแล้วกันเนาะโอ้ไม่นะไม่เหยื่อหล่นมาตรงนี้หนึ่งคนโอเคกินเลย
จับกินเลยตะเกิบ
นี่ถ้าเป็นอย่างนี้กินได้นะทุกคนเพราะว่าหลอดเรายังไม่เต็มนะไหนดูซีโอมีคนอยู่ด้านบนตัวโคตรใหญ่เลย
เออ
ฝากจัดการให้เขาออกจากเซิร์ฟไปเลย
เฮ้ยเมื่อเขาจะพยายามขุดพื้นตรงนี้มาเขาจะลงมาหาฉันแล้วนี่ฮะ ไปดูดิ
โอ้ เขาลื่นรัวๆเลย
เออแอบโอเค remap แล้ว
อ้าวเปลี่ยนด่านโอ้โห
ฉลามนายยังเข้าไม่ได้เลยไงวะ
นั่นดิ
ยังเลยอ่ะไม่มีใครออกสักคนเลยเว้ย
โอเคเดี๋ยวฉันรังแกคนอื่นเพื่อให้แบบว่าเขาออกเองอ๋อนี่ไงฉลามเข้าได้แล้วแม่
<laughs> โอ้มาแล้วจะเปียกหลาม
อันไหนที่สุดก็เข้าได้สักทีอ่ะ
โอ้ยจะกบจับฉลามกินเลย
โอ้โหย เราจะไม่ทำกันเองนี่ฉันจะมาฆ่าคนนี้เว้ยกำลังกินอย่างอร่อยเลย โอ้โอ้โหแบกต้นไม้อย่าหนีสิขออุ้มหน่อยโอ้เขาปาใส่ฉันด้วยรังแกฉันเหรออุ้มเลยเออกินเลย เป็นใครมารังแกฉันนะเจ้าตัวเล็กตัวเปียกโอ้โหปาใส่รัวๆ
โอ้แล้วนายตัวอย่างใหญ่แล้ววิ่งกระชาด้วย
นะ
เออจีจะแม่
เฮ้ยโดนไหมโอ้ไม่โดน
อุ้ยไม่โดน ฉลามมาปาเขาหน่อย
ปาใส่เขาเลยนี่แหละ
โอ้โหโดน
ว้ายปลาโดนจะกบอ่ะนะ
เออโดนฉันเต็ม
เราทำลายตึกดีไหมเจ้ากบ
เออปลาดีปลาดี
มันทำลายได้ไหมตึกอ่ะ
โอ้ยทำลายได้
อุ้ยสมจริงว่ะทุกคนนะลองแปล อืมโหย
นี่นี่
โอ้ย
เอ้ยตายเลยเหรอเนี่ย
เดสมอลเล่เลย
นี่ปลาใส่เอเลี่ยนด้วย
อย่ามาแย่งกับกบเลี่ยนหลามโอ้ย
เอ้ยมะพร้าวน่ากินจังเลยอ่ะขอรสหน่อยดิรสชาติเป็นไงอร่อยเวอร์
ไอ้พวกนายช่วยฉันด้วยฉันโดนโจมตี
หยิบ
นี่ปลาใส่อ่ะ
นายโดนใครโจมตีเอเลี่ยน
ฉันโดนเบคอนโจมตี
โอ้โหและเป็นนายในเวอร์ชันตัวเล็กซะด้วยเอ้ยฉันจับกิน
ไอ้โอ้โหเกือบโดน
โอ้รีตัวโอ้โหจับกินไม่ได้แล้วเพราะว่าต้องรีตัวนะละคร
ว่าจ้า
เอาไปเลยจะเบคอน
อุ้ย สงคราม สงครามปลาดิน
นายจะเอาไงฮะมาแย่งกับอาหารฉัน
อืม
ไอตัวเล็กนี่ปลาอย่างยากเลยอ่ะ
เออ
เออโอ้พี่ตัวใหญ่ในเป้าใหญ่ในปลาโดนแน่นอน
อ่ะปลาไปเลย
ใน
นี่แน่
พี่ตัวใหญ่ถามว่ามีคนไทยไหมไม่มีฮะไม่มี
ไม่มีหรอกครับคนไทยอ่ะ
เออ
นี่
เออ
เฮ้ยเขาจะตายแล้วเว้ย
เฮ้ยนิดเดียวเอง
เออนี่แดงโอ้ยด้วย โอ้เต็มเต็มหัวฉัน
เขาหนีไปแล้ว
โอ้อะไรตัวตั้งใหญ่นี้เฉยเอเลี่ยนก็กำลังสู้คนนั้นอยู่นะนครเดืออืมไปอย่างประมาณ
ฉันจะไม่ยอมหรอกนะ มาสิ
พวกนายพี่ใหญ่เขาย่อขนาดหนีฉันแล้วอ่ะ
วางว่าอย่างนี้ก็เสร็จฉันสิ
เออ
พอย่อขนาดก็ฉันก็กินเขาได้ มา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 
ฝากเลยจะกบจับกินเลยจับกิน
อยากกินสุนัขจิ้งจอกอยากกินสุนัขจิ้งจอกโอ้โหย
โอ้ย อ้าวจะกบตาย
รับไข่ฉลามเลิกปลาก่อนฉันจะกินขาวฉันจะกินขาวขอกินหน่อยมันหยิบไม่โดน
ฉันว่าเขาตัวใหญ่กว่านายอะเนี่ย
ชาวบ้านก็ตัวเล็กกว่าฉันนะดูดิเนี่ยมองมันเนี่ยฉัน
อ้า
อ๋อย
ฉันสงบศึกแล้ว
โอเคฉันก็สงบศึกเหมือนกันนะ
ฉันไม่สงบเว้ยว่าจ้า
ขอกินก่อน เฮ้ยอะไร
โอ้ยขอกินหน่อยเอออ้าว
เฮ้ยจะกบจับกินโอ้ลงหลุม
ไอ้จมแมปไปเลยเหรอ
โอ้โหแปลว่าบั๊กไปเลยลงแมปเลย
<laughs> ไปกินใต้พิภพเลย
เอขอรับประทานหน่อยโอ้โหกระเด็นกระดอน
โอ้ย
ไม่แน่
โอ้โหย
เฮ้ย ฉลามป่า
คือนี่ปลาแล้วโดนฉันนี่ไม่ใช่ใครที่ไหนฉลามปลาใส่ฉันอย่างเดียวเลยนี่
เออทำไมนายแกล้งจะกบอะฉลาม
เอ
มันคือลูกหลงฉันไม่ได้ตั้งใจเว้
อ
โอ้ตั้งใจชัดๆเลย
ย
มันหลงมากี่รอบแล้วก็ไม่รู้โอเคนี่กินมะพร้าวยักษ์เลยอือหือ
รู้สึกว่าคุณมะพร้าวเขาถูกนายกินอย่างเดียวเลยอะเนี่ย
เออ นี่เข้ามาให้ฉันกินอีกแล้ว ง่ำ
อย่ามากินฉันนะเว้ย
ไม่กินหรอกนายมันเค็ม
จะกบมากินคนนี้หน่อยดิเขาตีฉันรัวๆเลย
โอเคได้เลยในล่อเขาในล่อเขาให้ตีนายก่อนเดี๋ยวฉันไปจัดการเขาเอง
งำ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 อร่อยมากงำงำ
โอ้โหมันหยิบยากอยู่นะทุกคนอ่าให้เขายืนนิ่งๆหน่อยนี่ไงโอ้โหไม่โดน
โอ้จับไม่โดน
มานี่หน่อยสิเจ้าเปรียก
เออจะหนีไปไหน
เออ
ปาใส่เลย
เออ
เจ็บไม่โดน น้องสาวจ๋าเอะ
โอ้โห
ไอ้ตะกบจับน้องสาวกินอีกแล้ว
อยากรู้ว่าฉันสามารถจับนายแล้วก็สามารถปาได้ไหมลองดูดิ อ๋อปา <laughs> ฉันดูไปนะมันไม่ใช่การกินแล้วนะมันเป็นการทำสงครามด้วยการกินนะฉันว่า เออตอนแรกคิดว่าจะมากินเฉยๆนะทุกคนได้ตัวใหญ่นะพอดูไปดูมาไม่ใช่แล้วเป็นการต่อสู้นะ
นี่แน่เจ้าจิ้งจอก
นี่ โอ้โหหยิบไม่โดนเฉย
ว้าว ว้าว
ยกกำแพงซะงั้น
ว้ายฉันขอโทษเจ้ากบอ่ะ
ไม่เป็นไรฉันท้อแล้วฉันไม่กินแล้วโอเคทุกคนผมเริ่มเบื่อแล้วนะเกมไม่มีอะไรมากนะทุกคนโดยที่ตอนสุดท้ายเนี่ยผมจะลองเติมก็คือผมจะเติมเงินหกแสนนี่นะแล้วเอาหกแสนมาเกรดขนาดสูงสุดรัวๆเลยเว้ย
ว้าว
โอ้โห
หลังจากนั้นจะมาซื้อขนาดสูงสุดทันทีแล้วดูซิว่าตัวมันจะใหญ่แค่ไหนนะครับ หกแสนเงินตรงนี้นะครับผมแล้วก็อัพเกรดเนี่ยรัวๆเลยแอร์ดูนี่จะไปได้แค่ไหนนะทุกคนไม่อัพเกรดอันอื่นเลยนะอัพเกรดอันเดียวโอเคได้แค่นี้มาสูงสุดคือเลเวลยี่สิบเอ็ด สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยนะเว้ย
อย่างเยอะเลยนี่
เออ
แล้วก็มาซื้อแม็กเวลสุดนะครับผมมาดูซิว่าจะใหญ่แค่ไหนพวกนายรอชม นี่ แต่ก็ไม่ได้ดูใหญ่เวอร์ขนาดนั้นนะ
เจ้ากบเจ้ากบยกหินทำลายตึกเลย
เออ
ไหนลองดูการกินในคำจะใหญ่แค่ไหนเมื่อเราตัวใหญ่ขนาดนี้ ลองหยิบมาดูโอ้โหย โอ้มันหยิบแบบอย่างเยอะแล้วคือ อ้าว
นายหายไปไหนอ่ะ
เออนายเป็นไรอ่ะ
เผลอกด reset ไปหายหมดเลย
อ้าวอุตส่าห์เติมมาทำอะไรเนี่ย
อ้าว
โอ้ยขอโทษทีคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ และก็อยากได้อิโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลย เพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้น
เป็นยังไงบ้างพวกนายรสชาติอาหารพื้น
โอ้ย
<laughs> กรุบกรอบกลมกล่อม
เอาตรงไม่ได้โฟกัสรสชาติหรอกโฟกัสแต่การโดนโจมตีนี่แหละ
เออเนี่ยตีรัวๆเลยฉลามหงายโอ้
ปลุกฉันที